สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับเพจไปไหนฮิอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับและเช่นเคยครับวันนี้เราจะพามาทานร้านลับที่ไม่ลับอีกแล้วนะครับซึ่งทีเด็ดของร้านนี้เลยก็คือผัดซีอิ๊วกากหมูนั่นเองครับซึ่งเจ้าของร้านก็คือป้าไพคนนี้นี่เองครับซึ่งแกขายมานานกว่า สามสิบ กว่าปีแล้วละครับโดยเมนูที่พลาดไม่ได้ที่ผมต้องสั่งทุกครั้งเนี่ยก็คือผัดซีอิ๊วกากหมูนั่นเองครับซึ่งตัวผัดซีอิ๊วเนี่ยคุณป้าเขาจะปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้วเลยครับรสชาติกลมกล่อมมากๆเลย นอกจากผัดซีอิ๊วแล้วนะครับคุณป้าเขาก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับอาหารตามสั่งก็มีทีเด็ดก็คือกะเพราเกี๊ยวนะครับส่วนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสรสชาติอร่อยเช่นกันครับ และก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผัดซีอิ๊วกากหมูของผมนะฮะดูฮะโรยกากหมูมาจุกๆแบบนี้เลย พอทานกับผัดซีอิ๊วเนี่ยมีความเข้ากันกรุบกรอบมากๆครับและทางร้านเขาก็ยังมีน้ำซุปกระดูกหมูแถมให้ด้วยนะครับสดร้อนๆนี่อร่อยมากๆครับส่วนใครที่อยากจะมาทานนะครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าสุนทรภู่ซอยห้านะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ครับส่วนครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ